แต่บางคนก็เรียกลำยาวเพราะว่ามันเอื้อนยาวๆเอาขึ้นมาเลยนะโอ้คอย
อ๋อ
เห็น เห็นตะดอนขวางขันตันทางบอนสีลอง
เสียงแบบ
เห็นเอ้ยเห็นแต่น้ำฟาดฟอง เวตีตอง
สุดยอด เสียงแบบ
ตาลิง นั้น ตาลิงนั้น
อันนี้คือล่องไปในน้ำเหมือนตลิ่ง กำลังเหมือนบรรยายเรื่อง
เมื่อกี้คลื่นแรงเมื่อกี้คลื่นแรง
อ่า
ละนอ โอ้นอแล้วละพี่สายเอ้ย ละมาบัดนี้เบิดตะลำทางสันหันลงมาเจ้าทางลองเบิดตะลำลองแล้วอีนางน้องสิลองกรุงพอออกจากบ้านมุงละไปสู่วาลินเห็นแต่ดินปิววับวาดปุ้ยกายยุยขึ้นรถไฟไปลุยลุยทุยล่างดังสนัน
มีกระดิก
ใจให้นางลำมันรถขาดสะบันใจสลางแม่นห่วงหลังรถบ่ยังแดดรอเลยถึงกรุงจังไม่ลุ่งลังลายเครื่องกินของข้าเย็นก็ไว้มาเป่าลงรถไฟออกไปเที่ยว
เป็นพลังเสียงที่แบบไม่ต้องใช้ไมโครโฟนเลยรู้สึกเลยเสียงมันแบบ
เลี้ยวไปทางฝั่งน้ำโอ้ยงามล้น
power มาก
ดังสู้ดนตรีได้แบบกลมกลืน
แม่แน่นอน แม่แน่นอน
โอ้โห
ละนอ
แม่ มีลำแบบอื่นอีกไหมขอดูแบบที่มันต่างกันเลย
แม่
ต่างกันเลย
ต่างกันเอาแบบต่างจากอันนี้เลย
หนูถามหน่อย